โอ้ยขาเบี้ยวเลย อ่ะสู้ๆอีกนิดนึง อีกนิดนึงโอ้ย โอ้ย โอ้ยทุกคน คนเราจะคลานทุกคน มันยุ่งยากนิดนึง โอ้ย โอ้ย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  โอ้ย โอ้ยโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยโอ้ยหายใจหอบโอ้ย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 ไม่ยอมแพ้ลูกไม่ยอมแพ้เก่ง ลูกแม่เก่ง ลูกแม่เก่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย จะคลานหรือจะว่ายน้ำเอาสักอย่าง โอ้ย เออ นี่นี่หมุนหมุนทิศมาด้วยเออ เก่งจังเลยอะ เก่งที่สุดแล้วอะ แขนก็เป็นป้องขาก็เป็นป้องก้นก็ใหญ่ทำได้แค่นี้เก่งแล้วลูก โอ้ยยกขาจระเข้ฟาดหาง โอ้ยโอ้ยแม่ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยลุ้น โอ้ยสงสารจังเลย โอ้ย โอ้ย โอ้ยสงสาร โอ้ยสงสารสู้ๆลูก